เออ ไปมาหลายๆ หม่องบ่เคยสิเป็น อยากนอนแฮงนี่ บัดนี้คนใหญ่ๆ นี่มาแต่ฟากห้วยเด้ เออ ก็สิเป็นนี่ล่ะ มาจากโน่น โน่น โน่นวัด
นะคะ ก็ของเซ่นไหว้นะคะ ปู่ขาว เดี๋ยวเรามาส่องเลขเด็ดกันนะคะ ท่านผู้ชมเห็นเลขอะไรก็คอมเมนต์บอกได้นะคะ 35 แตง
มันแม่นบ่ล่ะ ปู่เพิ่นว่าปู่
มาส่องเลขเซ่นไหว้ก่อนนะคะ ของ
ฮ้องดังแท้
โอ้ ผมไปจอดหั่น ผมได้เอิ้นหาพ่อแมว บ่มีคนอยู่ มันน้อยหน่อยด้วย มันเพิ่นบ่อยู่ว่าซั่น
เขามาแต่โรงเรียนแล้วบ่
มา
กล้วย
พอดีไปจอดหม่องร้านค้าร้านนั่นล่ะ ไปถามเพิ่นก็เพิ่นว่าบ่รู้เรื่อง
บ่ได้บักม่วงนะ
ไปไสบุ
เอาไว้ในหั้นก็บ่ทัน จับจ่ายใช้สอยเด้อปู่ เอาให้ปู่ไว้ซื้อบ่ให้ซื้อยา อ้าว มื้อนี้คือสิเปลี่ยนหม่องให้เด้อปู่ เปลี่ยนไว้นี่เด้อปู่เด้อ ขอโทษ โทษเด้อ หลานเอาไว้ให้แล้วเด้อ ซื้อกินซื้อยา ซื้อหวานซื้อยากิน เอาไปนี่เด้อ
ครับ ผมมาถึงมา
ดีจังเลย ธุระอื่นนำยังมา บ่
ครับ มักนำ
31 กับ 30
ปู่มักเลขอะไรนะปู่
มัก 30 กับ 31 นี่แหละ
30 กับ 31 ลาววันนี้เหรอพ่อ
ลาวก็ 2 โอ้ย 502 205
สาธุค่ะ
05 50 02 20
ลาววันนี้นะพ่อ
ครับ แค่นั้นเอง
ข้างหลัง